กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบสวัสดีตอนเช้าๆเลยนะเจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ ของอากาศที่สดสวยและสดใสมากเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า สารนาก็ จะออกไปตกปลานะจ๊ะเนาะจะไปแข่งตกปลากันกับแก๊งนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าในแก๊งนี้ก็มีอยู่ห้าหกคนนะจ๊ะเนาะหรือว่าห้าหกหนอนี่เองนะจ๊ะทุกคนจ้าเฮามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะว่าเฮาสิได้ปลาหรือจะได้ขี่ปลาขึ้นมานะจ๊ะเนาะเมื่อวานลอยไปตกนะจ๊ะเนาะก็บ่ได้จักตัวจ้ะทุกคนจ้าบ่ตดบ่เท็ดเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าก็บ่ว่ากันนะจ๊ะเนาะมื้อนี้เป็นวันสำคัญนะจ๊ะเนาะเฮาต้องไป เอาขึ้นมาให้ได้เลยนะนะจ๊ะเนาะลากมันขึ้นมาโลดนะจ๊ะเนาะจากน้ำจ้ะทุกคนจ้ะไว้พ้อกันอยู่ตรงพุ่นเลยนะจ๊ะเนาะตรงบ่อน้ำตกปลาจ้ะทุกคนไปจ้า
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
อืม ลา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  แนว
Inga.
นี่ ryggen, ryggen, titta på den här ryggtröja. แง่สวัสดีค่ะคอนวอย เมื่อวานได้ปลาสองตัว ใครแน่รองท้องแล้วนะจ๊ะคนดีจ๋าคอนวอยได้ปลาสองตัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้ออื่นสิย่างกินแซ่บๆนะจ๊ะเนาะ